สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนา มาบรรยายขยายเนื้อความพอเป็นแหล่งความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงเรื่องการทำบุญหรือได้บุญมาก ซึ่ง คลิปสองคลิปที่แล้วก็พูดถึงเรื่องสมถะและวิปัสสนา แต่คลิปก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ผู้พูดก็เลยจะพูดรวมในอีกคลิปนี้ คือบุญในทางพระพุทธศาสนานั้นก็คือข้อวัตรปฏิบัติทางกายวาจาใจนี่แหละ บุญนั่นก็หมายถึงความประพฤติปฏิบัติให้เกิดเป็นคุณงามความดีหรือความเป็นแก่นสารของชีวิต ความดีหรือบุญนั้นน่ะเรียกว่าลักษณะความเป็นแก่นสารในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดเป็นแก่นสารในชีวิตว่าอย่างนั้นเถอะแล้วเป็นไปในทางที่สุขนั่นแหละมันถึงจะเป็นแก่นสารแล้วออกจากกองทุกข์ได้นั่นแหละในทางพระพุทธศาสนาก็ตัดไว้สั้นๆมีใจความง่ายๆก็คือรักษาศีลทำสมาธิและเจริญปัญญาจะมีบุญมีอานิสงส์สูงขึ้นตามลำดับอย่างการรักษาศีลอย่างเงี้ยก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามคือศีลห้านั่นแหละเป็นข้อหลักใหญ่ใจความหลักของศีลทั้งปวงเป็นบรรทัดฐานของศีลทั้งปวงแต่ศีลอื่นที่สูงกว่าก็จะมีความละเอียดประณีตมากกว่าเท่านั้นซึ่งเป็นข้อวัดปฏิบัติทางกายวาจาเป็นหลักนั่นน่ะเมื่อกายวาจาเรียบร้อยก็เป็นความมีแก่นสารเป็นความดีนั่นเองเพราะส่วนใหญ่แล้วมนุษย์เนี่ยมันอยู่ในระหว่างกึ่งกลางระหว่างดีกับชั่วเพราะเป็นแดนเสรีอยู่ใกล้กับเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานแล้วก็อยู่ใกล้กับชาวสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานั่นแหละเรียกว่าเป็นแดนกลางแล้วยังเป็นแดนเสรีด้วยเป็นกายหยาบ มีระบบผัสสะ จากอายตนะเนี่ยก่อให้เกิดเป็นรูปแบบต่างๆเรียกว่าการสืบต่อของนามนั้นนะมันเป็นไปในรูปแบบต่างๆได้เยอะ และเป็นระบบประสาทกายหยาบ ไม่เป็นทิพย์ เวลาได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ อายตนะกระทบกันแล้วนั้นน่ะ ไม่เกิดเวทนาสุขทุกข์กิเลสตัณหาตามมาได้ง่ายๆ เมื่อกิเลสตัณหาเกิดขึ้นแล้วมันก็หลอกลวงให้ทำกรรม อันเป็นบาป เป็นบุญขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวแปรต่างๆเหล่านี้แหละ อยู่ในดาวโลกมันจึงสำคัญมาก มันไม่ใช่ดีอย่างเดียวแล้วก็เห็นตัวความตัวอย่างดีอย่างเดียว แล้วใครก็อยากได้ดีทำดีไปเลยไม่ใช่อย่างนั้น ในโลกมนุษย์มันมีตัวแปรอย่างอื่นการเลี้ยงชีวิตบ้าง การสืบต่อนามและรูปด้วยผัสสะด้วย เวทนาใช่ไหมล่ะด้วยวิญญาณรู้รับรู้อารมณ์ไป108,000ประการนั้นนะ ด้วยมโนนึกไปในเรื่องราวต่างๆที่ได้เห็นบนดาวโลกก็ดี มันไม่ใช่ของน้อยๆอย่างมีทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีนั่นแหละนี่ สิ่งเหล่านี้เราจะเป็นตัวแปรของการประพฤติปฏิบัติ คุณงามความดีทำให้ได้น้อยมากได้มากบ้างนั่นเอง ตลอดถึงกรรมเก่า ที่ส่งผลมา เป็นตัวถ่วงดุล ถ้าฝ่ายบาปก็จะเป็นตัวถ่วงดุล ไม่ให้ฉลาดปราดเปรื่องรอบรู้ ในอรรถในธรรมคำสั่งสอนของบัณฑิตและไม่ได้ปฏิบัติตาม เพราะเหตุแห่งบาปกรรมส่งหนุนอยู่นั่นเองหรือบุญน้อยว่างั้นเถอะแต่ผู้บุญมากส่งมาก็จะมีโอกาส มีเวลาเหมาะสมหลายๆอย่างเกื้อหนุนต่อการประพฤติปฏิบัติดีได้มากกว่านั่นเอง แต่ที่แน่ๆนั้นน่ะแดนเสรีเนี่ย คนที่มีโอกาส มากหรือเรียกว่าคนรวยก็ตามคนจนก็ตามนั้นน่ะ มีโอกาสที่จะได้ทำเหมือนกัน คุณงามความดีเนี่ยไม่มีใครมาห้าม แต่สิ่งที่ห้ามมันอาจจะเป็นความไม่ฉลาด สิ่งที่กางกั้นความ ตัวเองไม่ให้น้อมเอียงไปสู่คุณงามความดีก็มีอยู่ 4-5 อย่าง ถ้า หนึ่งเป็นคนแข็งกระด้าง ข้อที่สองเนี่ย เป็นคนไม่ประพฤติอ่อนน้อมของกายของวาจา เป็นคนไม่ชอบโยนิโสมนสิการหรือพิจารณาหาเหตุหาผลของสรรพสิ่ง ถ้าใครมีธรรมอย่างนี้แล้วมันจะเป็นของกลางกั้นคุณงามความดีทั้งปวง ไม่ให้เข้ามาได้แล้วมันจะน้อมเอียงไปสู่ ฝ่ายบาป นั่นเอง แต่ถ้าผู้ใดใครผู้หนึ่งเกิดมาแล้วจะเป็นคนจนคนรวยก็ตามนั่นน่ะ เขาเกิดมาแล้วเขาเป็นคนประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน เขาหมั่นรักษากายวาจาให้เรียบร้อย เขาหมั่นพินิจพิจารณาหาเหตุผลแห่งสรรพสิ่งอยู่ เขาก็จะได้เข้าใกล้บัณฑิตคุณสมบัติเหล่านี้ เพราะเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนบ้างใช่ไหมล่ะ เขาก็จะได้เข้าใกล้บัณฑิตได้ฟังธรรมของบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ก็จะได้รู้แจ้งเห็นจริงตามสัจธรรมคำสั่งสอนของสรรพสิ่งทั้งปวงมันมีมายังไงมีอยู่ยังไง เป็นไปยังไงนั่นเอง ทั้งนามและรูปทั้งธาตุขันธ์อายตนะ ทั้งสังขารที่มีวิญญาณครองไม่มีวิญญาณครองมันเกิดขึ้นอย่างไรตั้งอยู่ยังไงมันดับไปยังไงเป็นมาเป็นอยู่เป็นไปอย่างไร นั่นเองเมื่อได้ฟังธรรมของบัณฑิตผู้นั้นก็จะเป็นคนฉลาดรอบรู้ เมื่อรอบรู้ก็จะ สามารถประคองกายวาจาใจของตนเนี่ย ให้ไปในทางที่ดีได้ใช่ไหมล่ะ เพราะปัญญารอบรู้นั่นเป็นแม้แต่พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ในข้อแรกเลยก็คือ สัมมาทิฏฐิ นั่นน่ะ มรรคมีองค์8ทางสายกลางที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานนั่นน่ะ คือถ้าไม่มีปัญญาแล้วมันจะไม่เกื้อหนุนตัวอื่นได้ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นปัญญามันเกิดจากอะไรล่ะทีเนี้ยปัญญาก็เกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนได้ยินได้ฟังมามากใช่ไหมล่ะ มันฟังธรรมของบัณฑิตใช่ไหมล่ะมันพินิจพิจารณาตรึกตรองหาเหตุหาผลเรียกว่าจินตมยปัญญานั่นน่ะ สูตตมยปัญญาก็คือการได้ยินได้ฟังการได้ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านใช่ไหมล่ะในคำของบัณฑิต นั่นเองก็เหตุเกิดปัญญาพอปัญญาก็ศรัทธาศรัทธาก็ ทำมากขึ้นก็รู้มากขึ้นนั่นเอง เพียรมากขึ้นมันก็จะรู้มากขึ้นพอรู้มากขึ้นก็ศรัทธามากขึ้นมันก็ตามไป ในที่สุดก็จะเข้ามาจับอยู่ในที่ศีลสมาธิปัญญาได้ ก็จะหมั่นรักษาศีล พอรักษาศีลเนี่ยมันเป็นขั้นพื้นฐานของคุณงามความดีเลย เรียกว่าทำให้ชีวิตมีแก่นสารจะเป็นไปเพื่อความสุข ในวันนี้และวันหน้า ทั้งภพนี้และภพหน้าและยังจะน้อมเอียงไปสู่มรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นการรักษาศีลเบื้องต้นเนี่ย ใครเกิดมาแล้วในโลกมนุษย์เนี่ยมีโอกาสได้รักษาศีลผู้นั้นก็ถือว่า เป็นคนดีเป็นการได้ทำดี นั่นเองแล้วก็จะมีความเป็นไปในทางที่ดีคือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ส่วนดีที่ยิ่งขึ้นไปก็คือสมาธิทีเนี้ย การทำสมาธิก็ต้องไปเรียนรู้ดูเห็นคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ว่าวิธีการทำสมาธิเป็นยังไงใช่ไหมล่ะทำไมถึงต้องทำสมาธิ ก็คือทำจิตใจของตนให้สงบจากนิวรณ์ต่างๆใช่ไหมล่ะเพราะโดยธรรมชาติของจิตแล้วนั่นน่ะ มันจะวิ่งไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เรื่องราวต่างๆรวมแล้วก็เป็นนิวรณ์ทั้งห้า เป็นขั้นพื้นฐานหยาบๆก่อนคือกามฉันทนิวรณ์ ระลึกไปในเรื่องกาม มคุณต่างๆรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจที่ได้ประสบพบเจอนั่นน่ะมันก็นึกคิดสารวนอยู่นั่นแหละเรียกว่ากามฉันทะ ความพอใจความยินดีในกาม พยาบาทนิวรณ์ก็คือความได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ถูกอกถูกใจ ก็เกิดความขัดข้องหมองใจในฝ่ายไม่ชอบเรียกว่าอาฆาตพยาบาทหรือความโกรธนั่นเอง มันจะอยู่ในกลุ่มของความไม่ชอบใจว่าอย่างนั้นเถอะนะ ถีนมิทธะก็คือความง่วงเหงาหาวนอนความเครื่องซึมขี้เกียจขี้ค้านนะ ความลังเลสงสัยในเหตุผลแห่งดีชั่วอดีตปัจจุบันและอนาคตความฟุ้งซ่านรำคาญใจคิดอะไรไม่ออกไม่มี รู้เหตุผลแห่งดีชั่วบาปบุญไม่รู้เหตุผลของสรรพสิ่งตามความเป็นจริงก็จะเป็นความฟุ้งซ่านได้ สิ่งเหล่านี้แหละคือกำจัด ขัดเกลาออกจากจิตหรือข่มระงับไม่ให้กำเริบเสบสารขึ้นมาในจิตไม่ให้จิตไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้คือนิวรณ์ทั้งห้า กรณีที่ไม่ให้จิตไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ก็คือ มีสติ มีปัญญา ที่ได้เรียนมานั่นน่ะ สติกุมจิตไว้อย่างไรใช่ไหมล่ะจิตเป็นลักษณะอย่างไร ผู้รู้นั่นน่ะคือจิต จิตมีลักษณะกระสับกระส่ายดิ้นรนไปมารับรู้เสวยอารมณ์จิต เป็นลักษณะมองไม่เห็นด้วยตาแต่เอาปัญญาเข้าไปดูถึงจะเห็นไอ้ตัวไปรู้ไปดูไปเห็นต่างๆนั่นน่ะ กลับไปกลับมานั่นน่ะ นั่นแหละตัวรับรู้เสวยอารมณ์ต่างๆนั่นแหละ ตัวเสวยทุกข์เสวยสุขนั่นแหละก็คือจิต นั่นแหละ ก็กุมตัวนี้ไว้สติแปลว่าความระลึกได้ก็ระลึกเดี๋ยวนี้เลยว่าจิตเป็นยังไงก็กุมไว้ไม่ให้มันไป ในอาวรณ์ต่างๆในนิวรณ์ต่างๆไม่ให้มันดิ้นรนไปรู้ไปดูไปเห็นในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใดๆก็ตามมีสติกุมจิตไว้ให้อยู่ในอารมณ์เดียวเรียกว่าอารมณ์สมถะ คือลมหายใจเข้าออกก็ดีอารมณ์เพ่งอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ดี ไม่ให้จิตมันวิ่งไปวิ่งมามันเมื่อย พอจิตไม่ได้วิ่งไปวิ่งมาไม่ไปเนื่องอยู่ได้สิ่งใดมันก็จะไม่ต่อไต่ไปสิ่งนั้นใช่ไหมล่ะ โดยธรรมชาติแล้วมันไปเนื่องอยู่ในรูปมันก็ต่อไต่ไปในรูปว่ารูปดีรูปไม่ดีรูปน่ารักน่าใคร่น่าพอใจรูปน่าชังน่าเกลียด เกิดเป็นกิเลสในสิ่งเหล่านั้นใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้เรากุมไว้เลยไม่ให้ไป ให้อยู่กับเฉยๆว่างๆบางๆเบาๆอยู่ในที่เดียวเนี่ย ในที่สุดบ่อยเข้านานเข้าจิตมันก็ ไม่ไปแล้วมันเคยไปแต่มันได้พักผ่อนโอ้มันก็จะรู้ว่าการไปนั้นมันไม่เป็นแก่นสารเลยมันมีแต่ความเมื่อยล้าของจิตดิ้นรนทะเยอทะยานไป พลอยให้เกิดความอยากกิเลสตัณหาตามมาทุกข์เกิดในใจอยู่ตลอดแต่การได้พักผ่อนได้หยุดไม่ไปนู่นไปนี่เนี่ย มันเป็นความสบายจิตมันก็หยุดใช่ไหมล่ะพอใจที่จะหยุดพร้อมกับสติสติกับจิตก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นน่ะ มันก็อยู่ในอารมณ์เดียวเรียกว่าเอกัคคตารมณ์เนี่ยมันจะได้บุญมากเลยทีเนี้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตธรรมชาติแล้วเนี่ย มันวิ่งไปมันไม่เกิดบุญเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะมันวิ่งไปแล้วมันไปรักโลภโกรธหลงซะส่วนใหญ่ใช่ไหมล่ะ แต่มันได้หยุดอยู่เฉยๆเนี่ยโลภโกรธหลงไม่เกิดเลยนะมันมีสติอ่ะ มันระลึกได้อยู่อ่ะท่านถึงว่ามีสติเนี่ย เป็นของล้ำค่าที่สุดเพราะสติเนี่ยเป็นของหายากส่วนใหญ่แล้วคนจะบอกว่าเป็นคนเหมือนกันก็มีสติแต่มันสติคนละแบบสติที่ไม่ใช่เป็นบ้านั้นก็เป็นคนมีสติ แต่อันนี้มันสติคือความระลึกได้ที่จะไม่ให้จิตเนี่ยวิ่งไปในรักโลภโกรธหลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต่างๆนั่นน่ะ มันเป็นสติที่คอยเกื้อหนุนให้เกิดบุญ ให้เกิดบารมีให้เกิดคุณงามความดีให้เป็นแก่นสารในชีวิต นั่นน่ะจากนั้นเมื่อสติอยู่ในอารมณ์กุมจิตอยู่ในอารมณ์เดียวนานๆใช่ไหมนานไปมันจะเข้าเป็น ปิติสุขและเอกัคคตาอุเบกขานั่นจิตรวมลงเป็นหนึ่งนุ่นยิ่งได้บุญมีอานิสงส์มากเพราะว่าอะไรจิตอยู่ในระดับพรหมโลก ถ้าตายตอนนั้นมันจะไปเกิดในพรหมโลกนู่นน่ะมีบุญมากมีอานุภาพมากเลยนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยจึงเป็นบุญมหาศาลยิ่งกว่าการทำ รักษาศีลซะอีกเนี่ยขั้นตอนที่สองเนี่ยใครอยากได้บุญมากก็ลองทำเลย ตนเองลำบากยากแค้นเกิดมานั่นน่ะ มีกรรมส่วน ฝ่ายบาปให้ผลผสมมาด้วยนั่นน่ะ โอกาสที่จะรวยโอกาสที่จะ ดีงามต่างๆมันก็ยากนั่นน่ะ ก็ลองทำสมาธิดู เรียกว่าเป็นการ manifest กายใจของตนเองใหม่ว่างั้นเถอะให้ตั้งอยู่ในบุญระดับสูงเลย ถ้ารวมเป็นสมาธิเอกัคคตาจิตก็อยู่ในระดับพรหมโลกอ่ะ ถ้าเอกัคคตารมณ์ก็อยู่ในระดับที่ว่า เป็น จิตของชาวฟ้าชาวสวรรค์อยู่ในระดับชั้นภูมิชั้นสูงเลยอ่ะ เป็นจิตสุขเป็นจิตดีว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่เนื่องด้วยบาปนั่นน่ะ อันนี้ลักษณะ บุญที่เกิดจากสมาธิเนี่ยมันถึงได้มาก ถ้าทำเป็นเอกัคคตาจิตได้อยู่ในระดับพรหมโลกอ่ะ นั่นน่ะ เรียกว่าทำจิตให้ ของตนให้ผ่องแผ้วในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนั่นน่ะ จะเป็นกฎแรงดึงดูดใดๆก็ตามก็จะรวมลงมาอยู่ที่จิตนี้ถ้าจิตดีมันก็จะดูดสิ่งที่ดีๆมาใช่ไหมล่ะจิตอย่างจิตชาวพรหมโลกจิตชาวสวรรค์อย่างเงี้ยในปัจจุบันเนี่ย เพราะจิตเขาเป็นบุญใช่ไหมล่ะมันทรัพย์สินต่างๆมันก็หลั่งไหลมาอยู่กับคนบุญ นั่นเองเดี๋ยวมันก็ได้มามันก็มีมาแต่การได้มามีมาเนี่ย วิธีทำให้จิตใจ ของตนนั้นน่ะบริสุทธิ์ต้องนานพอช่ำชองพอชินพอไม่ใช่ว่าเที่ยวดีเที่ยวร้าย ใช่ไหมล่ะ เรียกว่า manifest ยังไม่สำเร็จนั่นเอง แต่ถ้าจิตดี ดีอยู่เสมอเป็นชินเป็นบ่อยเป็นสมาธิก็ดี ยังไม่เป็นก็ดีแต่จิตนั้นน่ะ ฝึกอยู่ในคลองของศีลของสมาธิเนี่ยอยู่บ่อยๆประจำจนชินเสียแล้วนั่นน่ะ ได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเป็นฝ่ายร้ายก็ตาม ฝ่ายดีก็ตามนั่นน่ะจิตของเขาผู้นั้นจะยืนอยู่ที่ดี มีความสุขกายสบายใจมีสติสัมปชัญญะ อยู่ตลอดนั่นน่ะอันนั้นแหละเรียกว่า manifest จิตของตนเองสำเร็จแล้ว นั่นน่ะกฎของแรงดึงดูดนั่นน่ะก็อยู่ตรงนี้เอง ถ้าจิตเป็นคนดีเป็นจิตดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทางจิตมีเป็นศีลเป็นสมาธิอยู่อย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเป็นจิตดีเลยนั่นน่ะ แรงดึงดูดที่อยากจะได้ทรัพย์สินต่างๆนั่นน่ะ มันก็จะได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าจิตมันอยู่ในระดับเทพระดับเทวดาระดับมนุษย์สมบัติระดับพรหมนู่นน่ะ นั่นน่ะเดี๋ยวมันก็จะหลั่งไหลมาใช่ไหมแต่ต้องเข้าใจว่า ให้ชินพอมากพอไม่ใช่ว่า โอ้สมาธิได้แล้วออกไปก็ออกจากสมาธิก็ฟุ้งซ่านวุ่นวายละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ทุกกายทุกใจอยู่เนืองๆไม่ใช่อย่างนั้น รักษาให้เป็นเดียวไปเลย ทำศีลทำสมาธิให้อยู่ใน ระดับปกติหมายถึงว่าบ่อยๆจนช่ำชองชินชาดีแล้ว ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอื่น นั่นน่ะเป็นความดีอยู่เรื่อยๆสม่ำเสมอไม่มีอะไรเข้ามาแทรก ฝ่ายทุกข์เนี่ยเข้ามาแทรกไม่ได้เลยว่าอย่างนั้นเถอะ ฝ่ายทุกข์ใจเนี่ย เข้ามาในใจไม่ได้ ถึงมันจะมีอยู่ในโลกก็ตามเห็นด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตามนั่นน่ะ มันจะไม่เข้ามากระเทือนในใจ นั่นน่ะเรียกว่าบุคคลผู้นั้น manifest ตนเองสำเร็จ บุคคลผู้นั้นใช้กฎแรงดึงดูดได้สำเร็จแล้ว เดี๋ยวมันก็รวย เดี๋ยวมันก็ดีเองนั่นแหละขอให้ทำได้เป็นปกตินิสัย เรียกลักของศีลของสมาธิเพราะสมาธิมันมีบุญมากใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ ทำเลยใครอยากจะได้ความรวยนั่นน่ะพอทำตนเองเป็นปกติแล้วปรารถนาอะไรมันก็จะหลั่งไหลมา นั่นน่ะ อย่างพระอริยบุคคลหรือหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาท่านปฏิบัติได้แล้วเห็นไหม พอท่านได้ทำได้ฌานได้สมาธิดีแล้วนั่นน่ะ คนจะหลั่งไหลไปกราบท่าน ไปถวายเงินทองโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนั่นน่ะไม่ต้องห่วงเลย อันนี้เรียกว่าลักษณะการทำดีในทางพระพุทธศาสนา แต่ภาษาจักรวาลเขาก็เรียกว่า manifest บ้าง เรียกว่ากฎแรงดึงดูดบ้างนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ง่ายๆเลยจำเอาง่ายๆก็คือการรักษาศีลกับการเจริญธรรมสมาธิเนี่ย ให้ได้เป็นปกติของจิตเลยของกายในศีลสมาธิศีลใช่ไหมล่ะของวาจาในศีลเนี่ยเป็นปกติ จากนั้นให้ยิ่งยวดขึ้นไปก็คือให้จิตเป็นสมาธิบ่อยๆอยู่เป็นปกติ ปกติไม่เกี่ยวเลยเรื่องที่มันจะไล่เข้ามานี่ไม่มีสิทธิ์นั่นน่ะ ให้ทำได้อย่างนั้นแล้วนั่นน่ะ เรียกว่าเป็นจิตชาวฟ้าชาวสวรรค์เหมาะแก่การมีเงินมีลาภมียศมีสรรเสริญสุขใดๆมันก็จะหลั่งไหลมาหาผู้นั้นเพราะมันเป็นการสร้างความสมดุล ของจิตใช่ไหมล่ะสมดุลกับมนุษย์สมบัติเรียกว่าสมบัติในมนุษย์สมดุลกับสวรรค์สมบัติหรือสมบัติของสวรรค์มันก็จะหลั่งไหลมาใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ ต่อมาความดีในการเจริญวิปัสสนาภาวนาทีเนี้ยเป็นความดี ชั้นสูงเลย วิปัสสนาภาวนาก็คืออุบายเรืองปัญญาทำให้ฉลาดปราดเปรื่องรอบรู้ในสรรพสิ่งทั้งมวลเลย ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตความเป็นมาเป็นอยู่เป็นไปของสรรพสิ่ง ก็คือรอบรู้ในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั่นแหละ พูดง่ายๆอ่ะต้องไปเรียนไปจดจำเอาก่อนว่าพระพุทธองค์สอนว่ายังไง ให้รู้เรื่องนามรูปเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงมันมาเกิดยังไงใช่ไหมล่ะ เกิดแล้วมันเป็นทุกข์อย่างไรทุกข์12ประการมีอะไรบ้างเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์อย่างไร พลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์อย่างไรใช่ไหมล่ะ ปรารถนาอยากได้สิ่งใดไม่ได้เป็นดังใจก็เป็นทุกข์นั่นน่ะลำพึงลำพันคับแค้นต่างๆนั่นน่ะเนี่ยคือมันเกิดขึ้นในธาตุขันธ์นามและรูปนี้นั่นน่ะเป็นทุกข์อะไรก็ไปจำเอา ไปโยนิโสมนสิการ ด้วยนั่นน่ะ จำแล้วยังไม่พอจะต้องโยนิโสมนสิการให้เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ให้จำได้อักขระพยัญชนะดีก่อน จากนั้นก็แค่เอามาสอนตนเองในขณะ ว่างๆหรือได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งควรจะหยิบยกเอาธรรมะส่วนใดมาพินิจพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญารอบรู้ในกองสังขารมากขึ้น เนี่ยเรียกว่า รู้นามรูปที่มายังไง มันเกิดขึ้นยังไงมันตั้งอยู่ยังไงมันสืบต่อนามและรูปอย่างไง ด้วยข้าวปลาอาหารอย่างไงด้วยผัสสะอย่างไงผัสสะมีอายตนะผัสสะกับอายตนะภายนอกอย่างไรเกิดเวทนาอย่างไรเกิดกิเลสตัณหาต่อมาอย่างไรแล้วกระทำกรรมอย่างไรแล้วมีผลของกรรมอย่างไรไปจดจำเอาแล้วนึกไปตามพิจารณาโยนิโสมนสิการไปตามเพื่ออะไรเพื่อว่าให้สมองมันจำได้จากอักขระพยัญชนะมีความหมายอย่างนั้นแล้วมาสอนจิตใจตนเองให้จิตใจลูบคลำไปตามให้เห็นตามความเป็นจริง ให้จิตใจนี้รับรู้ด้วยไม่ใช่รู้แต่สมองว่างั้นเถอะพอจิตใจรับรู้ด้วยแล้วนั้นน่ะมันจะเกิดเป็นความสัญญาความจำได้หมายรู้ในจิต นั่นน่ะมันฝังอยู่ในจิตแล้วสัญญานั้นเป็นเรื่องของจิตของนามใช่ไหมล่ะ มันจำร่วมกันกับสมองมานั่นน่ะ นั่นน่ะจะเป็นเรื่องธาตุสี่ ขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นยังไงธาตุสี่ในร่างกายนี่ก็คือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมส่วนไหนเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุดินมันแข็งแข็งยังไงพวกกระดูกพวกเนื้อเอ็นต่างๆเนี่ยใช่ไหมล่ะธาตุน้ำมันมีลักษณะลื่นไหลน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำเหงื่อน้ำไคลยังไงใช่ไหมล่ะธาตุลมมันกระพือไปในท้องในไส้อย่างไร ธาตุไฟมันให้ความอบอุ่นความร้อนในร่างกายเผาผลาญอาหารอย่างไรใช่ไหมล่ะอาการ32ต่างๆเนี่ยจะต้องไปรู้อายตนะ12ก็ต้องรู้ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย มันเป็นตัวต่อที่ไปต่อกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทำอารมณ์ภายนอกแล้วก่อให้เกิดเวทนาอย่างไรก่อให้เกิดวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นอย่างไรเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันน่ารักน่าชอบใจก็มีไม่น่ารักไม่น่าชอบใจก็มีเกิดกิเลสตัณหาความอยากความชังความรักความหลงอย่างไรใช่ไหมล่ะ ก็ไปจำเอาแล้วก็เรียนเอาแล้วก็สอนตนเองด้วย ทั้งจำด้วยปัญญาของสมองมนุษย์พอจำได้แล้วนั่นน่ะก็สอนใจให้ใจรู้ด้วยเรียกว่าให้เข้าไปอยู่ในสัญญาความจำได้หมายรู้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นน่ะตลอดถึงรู้ว่าทุกข์ทั้งปวงนั้นมันเป็นกองทุกข์ใช่ไหมล่ะเพราะมันตั้งต้นที่อวิชชา มีความไม่รู้จึงบัญญัติว่าตัวว่าตนแล้วจึงมีสังขารความปรุงแต่งเหล่านั้นขึ้นมาพอมีสังขารวิญญาณมันก็ตั้งอยู่พอมีวิญญาณจึงมีนามรูปดำเนินไปนามรูปมีจึงมีอายตนะดังกล่าว เพราะมีอายตนะจึงมีผัสสะ มีเวทนาแล้วมีตัณหามีตัณหาแล้วก็ทำกรรมแล้วก็มีภพรองรับกรรมเกิดขึ้นมาเป็นชาติชาติแล้วก็คือตั้งกองทุกข์อีกเนี่ยเรียกว่ากองทุกข์เกิดจากอวิชชาเป็นเบื้องต้นใช่ไหมล่ะ ฝ่ายดับทุกข์ก็เช่นกันเมื่ออวิชชาดับใช่ไหมล่ะ อวิชชาดับสังขารมันก็ดับสังขารดับวิญญาณมันก็ดับวิญญาณดับนามรูปก็ดับสลายตนะก็ดับนะผัสสะก็ดับเวทนาตัณหากรรมภพชาติมันก็ดับใช่ไหมล่ะเนี่ยเรียกว่าความดับทุกข์มันเป็นอย่างนี้ความเกิดแห่งทุกข์มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ก็ไปเรียนไปจำเอาในปฏิจจสมุปบาทก็ทำให้เนื่องถึงกันนั่นน่ะ ตลอดถึงเรียนรู้ถึงนามรูปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะสรรพสิ่งทั้งปวงทั้งเป็นของมีวิญญาณครองไม่มีวิญญาณครองเนี่ยมันเป็นทุกขัง คือมันมีลักษณะบีบคั้นจากสภาวะหนึ่งอยู่เสมอเพราะว่า มูลเหตุความเป็นมีอยู่ของสรรพสิ่งนั้นนะมันตั้งอยู่ที่ธาตุสี่ เวลามันอยู่ ใกล้กันมันร้อนมากก็เป็นอย่างหนึ่งมันเย็นมากก็เป็นอย่างหนึ่งลมพัดมากก็เป็นอย่างหนึ่งความร้อนมากก็เป็นอย่างหนึ่งมันจึงมีความผันผวนแปรปรวนบีบคั้นจากสภาวะเดิมอยู่เสมอเรียกว่ามันเป็นทุกข์ พอมันทุกข์แล้วมันบีบคั้นแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงเป็นอื่นนั้นก็เป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเปลี่ยนจากสภาวะหนึ่งเป็นสภาวะหนึ่งนั้นน่ะ เป็นธรรมดาอย่างนั้นใครจะไปควบคุมบัญชาการอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นั่นเรียกว่าเป็นอนัตตาด้วย คือไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราอะไรจริงจังใช่ไหมล่ะเป็นของที่บัญญัติขึ้นเฉยๆอ่ะ ทั้งที่มันเป็นกับเป็นมาเป็นอยู่เป็นไปตามเหตุและปัจจัยดังกล่าวนั้นน่ะ พอมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแล้วนั่นน่ะมันจะควบคุมไม่ได้เรียกว่าเป็นอนัตตานั่นเองนั่นน่ะพอเราไปเรียนจำเอาแล้วใช่ไหม จำด้วยสมองแล้วจากนั้นก็เอาสมองนั้นมาสอนใจใจก็รู้ด้วยทีเนี้ยพอใจรู้ด้วยเนี่ย ปัญญาความพร้อมมูลเกิดขึ้นในจิต ค่อนข้างที่จะมากแล้วแต่ก็ยังเป็นกระท่อนกระแท่นอยู่ ทีนี้เราจับเอาความรู้เหล่านี้แหละ คำสั่งสอนเหล่านี้แหละมาใช้ชีวิตมาใช้ปัจจุบันขณะ คือตาได้กระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้ดมกลิ่นลิ้นได้กระทบรสกายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใจได้นึกน้อมไปในอารมณ์ต่างๆอยู่เสมอใช่ไหมล่ะ พอมันนึกได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นสมควรที่จะตีเป็นธรรมะข้อไหนข้อใดก็หยิบยกเอาขึ้นมาสอนโอ้ ธรรมะพระพุทธเจ้าสอนว่าอันนี้รูปที่เราเห็นเนี่ย มันสวยน่ารักเนี่ยถ้าไปหลงรักปุ๊บเนี่ยมันจะต่อไต่ไปถึงที่เกิดกิเลสตัณหาใช่ไหมล่ะ สิ่งที่มันน่าชังถ้าเราไปหลงชังมันก็จะก่อให้เกิดเป็นโกรธความหลงความ อิจฉาริษยายิ่งยาวไปอีกใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ พุทธองค์ว่ามันเป็นของไม่เที่ยงยังไงโอ้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆหายไปสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมันก็หายไปแล้วใช่ไหมล่ะ สิ่งที่ปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไปโอ้มันไม่เที่ยงอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยกรณีทั้งสอนตนเองให้เข้าใจแล้วเอาสภาวะจริงมาสอนเนี่ยบุคคลผู้นั้นก็จะจดจำได้อย่างแจ่มแจ้งชัดแจ๋วเลยทีเนี้ยเป็นคนมีปัญญามากว่าอย่างนั้นเถอะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นอย่างมาก ในกายในใจของผู้นั้นในสมองของผู้นั้นเรียกว่าเป็นคนมีปัญญาหรือสัมมาปัญญาไว้มากเลยทีเนี้ย เวลาได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็จะตีความหมายออกมาเป็นธรรมะของพระพุทธองค์ได้จะตีในเรื่องว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ทำความเข้าใจได้ง่ายใช่ไหมล่ะ จะรู้เรื่องอายตนะมันผัสสะกันอย่างไงใช่ไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจยังไงนั่นน่ะวิญญาณทางตามันเกิดขึ้นอย่างไงความรักโลภโกรธหลงมันขึ้นอย่างไรเวทนาสุขทุกข์มันเกิดจากอะไรเป็นยังไงใช่ไหมล่ะเราก็สอนตนเองขณะที่เราได้ประสบพบเจอ สิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลาจะเป็นฝ่ายน่ารักก็ช่างฝ่ายน่าชังก็ตามนั่นน่ะ เราก็จะไม่หลงรักหลงชังเพราะเรามีปัญญามากรู้เหตุผลดีชั่วตามความเป็นจริงรู้เหตุผลของสรรพสิ่งตามความเป็นจริงใช่ไหมล่ะเพราะเรามีพระธรรมหรือว่าสัมมาปัญญาประคองอยู่เรื่อยๆ แล้วตีความหมายในสรรพสิ่งเหล่านั้นอยู่เรื่อยๆสอนใจอยู่เรื่อยๆเพราะธรรมะพวกนั้นเราจำมาได้ด้วยสมอง มนุษย์แล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็เอามาสอนใจด้วยการรู้เห็นจริงตามความเป็นจริงเนี่ยเรียกว่าภาคปฏิบัติจริง กิเลสโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะมันก็จะฟูขึ้นไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะเรามีธรรมะความจริง ประกอบอยู่เสมอเรียกว่าสัมมาปัญญาหรือสัมมาทิฏฐินั่นน่ะ บุคคลผู้นั้นก็จะค่อยขัดเกลากิเลสอย่างหยาบๆที่จะไปอิจฉาริษยาเขามันก็จะลดลงเลยทีเนี้ยความโกรธความโลภความหลงมันก็จะเบาบางลงเลยใช่ไหมเพราะว่าเรามีสติระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์อยู่เสมอขณะที่ เราได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ เรียกว่าการเจริญภาวนานั่นแหละนั่นน่ะอุบายเรืองปัญญานั่นน่ะ ปัญญามากมันก็จะรู้มากรู้แยกแยะดีชั่วได้ใช่ไหมล่ะเรามีสติสัมปชัญญะประกอบด้วยนะครับปัจจุบันขณะได้เจออะไรได้พบอะไรได้ยินอะไรได้ประสบพบเจอสิ่งใดก็ตามนั่นน่ะ มันจะมีธรรมะประกอบอยู่ตลอดเวลาธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์นั่นน่ะ ก็จะเข้าใจตามความเป็นจริงบุคคลผู้นั้นกิเลสมันก็ไม่ฟูขึ้นได้เลยเพราะเรารู้ ว่าทางนั้นเป็นกิเลสไม่ควรไปทางนี้ไม่เกิดกิเลสควรทำใช่ไหมล่ะ จึงได้บุญมากเรียกเกิดจากการภาวนานั่นเอง เรียกว่าวิปัสสนาภาวนาเนี่ยมันจึงได้บุญมากมหาศาลเลยทีเดียว เนี่ยวิธีการเอาบุญเนี่ยคนจนก็เอาได้ทีนี้ในลักษณะที่ไม่ต้องไปทานเลยไม่ต้องไปรักษาศีลเพราะว่าการรักษาศีลบางครั้งไม่มีเวลาใช่ไหมล่ะ มันยุ่งยากกับการทำมาหากิน เลี้ยงชีวิตเนี่ยเกิดมามันยุ่งยากเพราะว่า สมัยนี้ก็ยิ่งต่อสู้ดิ้นรนมากมายเลยเศรษฐกิจต่างๆมันก็คอยบีบคั้นกดดันบุคคลสัตว์สิ่งของต่างๆใช่ไหมล่ะ คอยไม่ให้สมดุลอยู่เสมอนั้นน่ะ มันก็จะทำให้โอกาสได้การทานการรักษาศีลมันน้อย แต่ทีนี้พอเรามีการเจริญภาวนาทั้งสมถะเนี่ยมันทำได้ทันทีเดี๋ยวนี้ใช่ไหมล่ะทั้งวิปัสสนามันทำได้ตลอดเมื่อเราได้ประสบพบเจอนั่นน่ะ เราก็ได้บุญมากเลยทีเนี้ยเนี่ยวิธีการเอาบุญจะเป็นคนรวยคนจนก็ตามคนด้อยโอกาสก็ตามนั่นน่ะทำบุญได้อย่างมากเลย ทางสำนักจึงขอเสนอ ลักษณะการทำบุญให้ได้มากๆต่อเพื่อน ใน ช่อง เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดพิจารณา ให้ความรู้โดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัด สวัสดีครับ